เป็นไงน้องกินข้าวยัง
ครับ
น้องเนี่ยก็เสียงดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็เมื่อวานเนี่ยก็เหมือนจะน่าจะตกใจด้วยนะ ไม่รู้ว่าพ่อแม่น้องเนี่ย ไปยังไงบ้างนะไปทางไหนนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมเอก AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะรับมอบหมายขึ้นมาดูน้องนะ น้องคนที่ลูกคอยหมอผีตอนนั้นนะก็ เพราะว่าน้องเนี่ยเล็กได้เอามาไว้น้องไว้แต่เมื่อวานนี้แล้วนะก็ยังไม่รู้ว่าน้องได้กินอะไรหรือยังเดี๋ยวผมเนี่ยเตรียมพวกข้าวพวกอะไรมาให้น้องกินนะก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดูนะพี่ FC ว่าน้องเนี่ยจะอยู่หรือเปล่า เพราะว่าน้องเนี่ยโดนไอ้หมอผีเนี่ยไอ้สมิงตัวนั้นนะไล่กัดนะก็เล็กเนี่ยไปเจอทันนะไปช่วยไว้ได้นะ ก็โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบเดินทางขึ้นไปต่อเลยนะ โอเคไป ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมฝากเข้าไปติดตามเพจเอก AEK ผมด้วยนะครับ โอเคไป ก็โอเคครับพี่พี่ ตอนนี้ผมเนี่ยเดินทางขึ้นมาถึงแล้วนะ เล็กเนี่ยได้เอาน้องเนี่ยมาเก็บไว้ที่กระต๊อบลุงดิบนะ เนี่ยน้องอยู่นะพี่พี่ตีน้องอยู่นะ นี่ น้องหดตัวเลยนะ ก็น้องน่าจะจำผมได้อยู่เพราะว่าเจอผมเนี่ย2 ครั้งละ เป็นไงน้องกินข้าวยัง
ครับ
น้องเนี่ยก็เสียงดีขึ้นเยอะเลยนะ ก็เมื่อวานเนี่ยก็เหมือนจะน่าจะตกใจด้วยนะ ไม่รู้ว่าพ่อแม่น้องเนี่ย ไปยังไงบ้างนะไปทางไหนนะ แล้วแม่นี่แม่อยู่ไหน ก็บอกไม่รู้นะ ก็อย่างที่เล็กบอกผมนะว่าแม่ของน้องเนี่ย เหมือนว่าจังหวะที่วิ่งกันเนี่ย เหมือนว่า น้องก็วิ่งหนีไปอีกทางแม่ก็ไปอีกทางนะ แล้วเล็กก็ น่าจะออกตามหาแม่ของน้องผมว่า น่าจะวางแผนกันมาแบบนี้แหละ เพราะว่าผมเนี่ยก็ ตั้งใจที่จะขึ้นมา ดูน้องก่อนนะเดี๋ยวผมให้น้องกินอะไรก่อน ตอนนี้แล้วผมจะขอดูรอบๆก่อนมีใครมาไหม ไม่มีใครมาใช่ไหม ก็ยังดีว่าน้องเนี่ยฟังไทยรู้เรื่องนะพูดไทยชัดด้วยนะ เล็กบอกว่ามาได้นะน้องคนนี้พูดไทยได้นะ เหมือนว่าเห็นว่าเล็กบอกว่าหมอผีเนี่ยเป็นคนสอนนะพ่อของน้องนะ ไอ้หมอผีตอนที่เล็กเนี่ยจับเข้าไปอยู่ในเมืองลับแลแล้วนะพี่ FC นะ น้องเนี่ยเล็กเห็นเล็กบอกผมเมื่อวานเนี่ย เกือบโดนหมอผีเนี่ยจับกินเหมือนกันนะ นิดเดียวเหมือนกันนะไม่ใช่แบบโอ้โหเล็กดีที่เล็กเนี่ยไปเจอทันนะ ไม่งั้นเนี่ยแย่แน่เลย ก็ สงสารน้องเหมือนกันนะ เพราะยุงก็เยอะด้วยเดี๋ยวน้องจะเก็บที่นอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอดูให้รอบๆนี่ก่อน <coughs> อยู่นี่ได้ยินเสียงไอ้สมิงตัวที่ไล่กัดหนูไหม ได้ยินด้วยเหรอ นี่มันมาเหรอ เมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยไปเจอที่กบดานมันแล้วนะพี่ๆซีนะ แต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันเนี่ยจะออกมานะอย่างว่าแหละเพราะว่ามันเนี่ย มีฤทธิ์ตอนกลางคืนนะพี่ๆซีนะ มันออกหากินตอนคืนเดี๋ยวผมเนี่ย จะ เรียกคนในหมู่บ้านเนี่ยมาจัดการมันนะพี่ๆซีนะ เพราะว่า มันก็เริ่มเข้ามาในใกล้หมู่บ้านทุกทีแล้วเพราะว่ากระต๊อบแห่งเนี้มันก็อยู่จากไกลมันก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะ เพราะผมเนี่ยเป็นคนสร้างให้ลุงดิบนะ ก็ตอนนี้เหมือนว่าเดี๋ยว มันจะมีปัญหานะ ต้องมาแก้ไขนิดหน่อยนะ มันว่ากระต๊อบเนี่ยจะโยกไป เดี๋ยวหาอะไรมาทำให้นี่ ให้ใหม่นะ น้องหิวยัง หิวยัง น้องเริ่มหิวแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาอะไรให้น้องกินก่อน ก็ ฟืนนี่ก็ยังมีอยู่นะด้านล่างนี้ เหมือนว่าจะมีคนมาใช้นะ เพราะฟืนที่ผมเก็บไว้เนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะที่ผมเก็บไว้กับเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนหลงเหมือนอ๋อเฟิร์นนะผมกับเฟิร์นเนี่ยมาช่วยกันเก็บกองไว้เยอะมาก ตอนนี้เหมือนว่าน่าจะน้อยลงเหมือนน่าจะมีใครมาใช้ละ เหมือนน่าจะเป็นลุงดิบหรือเปล่า จะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าไฟดูดิ เหมือนน่าจะมีคนใช้จริงๆ ก็วันนี้อากาศดีนะพี่ตีนะฝนเนี่ยเพิ่งหยุดไปเลยแบบอากาศเนี่ยไม่ร้อนมากนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย หาอะไรให้น้องกินก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็เดี๋ยวผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนหาอะไรกินเพราะว่าตอนเนี้ยที่ตั้งกล้องเนี่ยมันจะลำบากเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอหาอะไรให้ น้องเนี่ยกินอะไรก่อนเพราะว่าน้องเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้กินอะไรเลยฝนก็เพิ่งหยุดไปนะเพราะว่าเดี๋ยว ไม่รู้ยุงกัดหรือเปล่าน้องเมื่อคืนยุงกัดหนูไหม น่าสงสารมากเลยนะ ผมว่าเนี่ยเดี๋ยว อยากเอาน้องกลับลงไปมากเลยนะเพราะว่าอยู่บนเขาเนี่ยยุงเยอะจริงๆนะ โอเค เดี๋ยวผมหาอะไรให้น้องกินก่อนดีกว่านะพี่ FC นะ ก็โอเคครับพี่ FC เมื่อกี้ก็ ให้น้องเนี่ย กินมาม่านะผมเนี่ยผัดมาม่ามาให้น้องนะเรียบร้อยแล้ว ก็จานเนี่ยจะอยู่ด้านหลังน้องแต่ว่าตอนนี้ผมให้น้องกินน้ำส้มนะ ตอนนี้ยุงเนี่ยจะเยอะมากเลยนะพี่ FC นะ ดูขาน้องนี่ เลอะมากเลย เพราะข้างบนเนี่ยเหมือนว่า น้ำเนี่ยยังไม่ไหลเลยนะ ขนาดฝนช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยน้ำเนี่ยยังไม่ไหลลงมาเลย ได้ยินข่าวว่าที่อื่นเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูน้องนะ ก็เมื่อกี้ก็ลำบากนิดหน่อยนะพี่ๆนะเพราะว่า ขาตั้งกล้องผมเนี่ยมีปัญหานะ ก็เลย ไม่ได้ตั้งให้ถ่ายให้น้องดูนะก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันรอบหน้านะเดี๋ยวเปลี่ยนขาตั้งกล้องมา เพราะเมื่อกี้ก็ให้น้องรีบกินก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะได้รีบเดินทางกลับนะ ผมเนี่ยขอนั่งก่อน เมื่อยมากตอนนี้ น้องก็กินน้ำส้มไวมากเหมือนกันนะ ผมเนี่ยจะซื้อถ้าผมยังไม่กลับเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ย ถ้าผมกลับลงไปเนี่ยผมว่าผมจะซื้อน้ำส้มมาให้เยอะๆนะถ้าคิดว่าถ้าไม่เอาน้องลงไปจริงๆแต่ถ้าน้องลงไปเนี่ยก็ดีนะ เพราะเหมือนน้องเนี่ยจะชอบกินน้ำส้มมากเลยด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าจะตัดผมให้น้องด้วยนะ ไม่รู้น้องเนี่ยจะคิดว่าไงนะให้พี่ตัดผมให้ไหม ไม่ให้ตัดเหรอ ไม่รู้ทำไมว่าน้องไม่ให้ตัดนะ เดี๋ยวลองคุยกับน้องดีๆแล้วกันเดี๋ยวลองพาน้องลงไปก่อนผมคิดว่าจะตัดให้น้องนะ เพราะว่า ดูดิหน้าแบบหน้าตาน้องดีมากนะ แต่น่าจะเป็นพ่อน้องนะที่ให้ไว้ตรงผมแบบเนี้ยพ่อน้องเนี่ยเป็นหมอผีนะ ที่เล็กเนี่ยได้เอาไปจับให้กับ พวกคนเมืองลับแลแล้วนะ ผมกับเล็กเนี่ยได้ไปจับตัวมันเนี่ยระหว่างมันกำลังทำพิธีอะไรไม่รู้นะ ก็ผมกับเล็กก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพาลูกพาพ่อพาครอบครัวอะไรเขานะแต่ว่ามันต้องจับจริงๆนะครับ ก็น้องก็กินเรียบร้อยมาละ นู่นนะถุงมาม่าเขาอยู่นู่นอยู่เลย วางกระเป๋าก่อน ในกระเป๋า มีของเยอะมาก พวกมีดพวกระเบิดปิงปองพวกหนังสติ๊กเนี่ยเยอะแล้วก็พวกลูกชิ้นนะ เตรียมไว้เยอะๆก็กันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับลงไปนี่ลงไปกับพี่ไหม ไปกับพี่ไป ได้ไปหาแม่บ้างเปล่า อ๋อก็ยังไม่ได้ออกตามหาแม่เลยนะ ตอนนี้ยุงเนี่ยเยอะมากเลยพี่ๆสิ ก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่นานๆนะ ไม่รู้ว่าน้องก็ผมชวนลงไปก็ไม่ไปนะ ไม่รู้จะเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าอยาก จะไปตามหาแม่หรือเปล่าก็ยังไม่ต้องไปหาแม่ได้ยินไหมเดี๋ยวรอให้พวกพี่ๆขึ้นมาช่วยกันได้ยินป่ะ ถ้าเองไปคนเดียวเนี่ยเดี๋ยว มีอันตรายกับเองนะ ได้ยินไหม ก็ผมก็บอกน้องแล้วนะ เตือนน้องไว้ดีกว่าไม่อยากให้น้องเนี่ยออกตามหาแม่ของน้องเนี่ยคนเดียวนะ เพราะไอ้สมิงตัวนั้นนะมันร้ายมากเลยนะ ฟันกับมีดก็ไม่เข้าด้วย ไม่ลงไปอยู่กับพี่ใช่ไหม น้องก็ไม่ไป เล็กก็บอกว่าเล็กก็ชวนลงมาแล้วแต่ว่าผมก็บอกเล็กนะเมื่อวานนะว่าทำไมไม่ชวนมาเล็กก็บอกเล็กชวนแล้วนะแต่ว่าน้องในเรื่องที่ไม่อยากจะลงมานะ น้องก็ไม่อยากเหมือนว่าจะไม่เคยเจอคนเยอะๆด้วยนะ ก็เลยไม่อยากลงไปในหมู่บ้านหรือเปล่า ผมคิดไว้แบบนั้นนะ ตอนนี้ยุงเนี่ยเยอะมากเลยไม่รู้น้องเนี่ยอยู่ได้ยังไงนะ ตอนนี้ยุงนี่แบบ เยอะมากเลยนะ ดูดิ กัดผมนี่ดูโทรศัพท์จี้ขนาดนี้ยัง กัดอยู่เลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะ ออกเดินทางไปอีกหน่อยนะ ผมเนี่ยตั้งใจเนี่ยขึ้นมาไม่ใช่แค่จะขึ้นมาดูน้องอย่างเดียวนะผมเนี่ยจะลองเข้าไป ลงไปด้านบนนู่นนะที่จะเข้าจะลองไปแอบดูนะที่ผมเนี่ยไปเจอที่กบดานของไอ้ สมิงตัวนั้นนะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่เนี่ยผมก็พร้อมที่จะบวกกับมันอยู่แล้วนะ อาวุธผมก็มาพร้อมอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูนะพี่ซีว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่าถ้าเจอเนี่ยผมจะจัดการมันแน่นะ ยุงกัดหนูไหม ไม่ลงไปกับพี่เหรอ ก็สงสารน้องนะชวนไปไงก็ไม่ไปนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ชวนน้องไปแล้วแต่น้องไม่เหมือนว่าไม่อยากจะไปนะ เดี๋ยวพี่กลับแล้วนะได้ยินไหม อยู่ได้ไหม เดี๋ยวรอพวกพี่ๆก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะได้ยินไหมเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องออกตามหาแม่กันได้ยินป่ะ เดี๋ยวเราพวกพี่ๆเนี่ยขอจัดการไอ้ตัวสมิงที่ไล่กัดหนูก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยได้กัดแม่หนูหรือเปล่า <coughs> ที่หนูวิ่งเนี่ยมันได้กัดแม่หนูปะ ยังไม่ได้กัดอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วถือว่าแปลว่าน้องกับแม่เนี่ยมันจะวิ่งแยกกันไปแต่ว่ามันเถือกตามมาตามน้องมานะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าผมเนี่ยต้องลองไปถามเล็กนะว่าเจอน้องตรงไหนนะ ลองไปคุยกับน้องดู เฮ้ยเดี๋ยวลองกลับลงไปคุยกับน้องชายผมนะเล็กนะเดี๋ยวลองกลับไปคุยดูว่ามันเนี่ยไปเจอน้องไว้ที่ไหนแล้วผมเนี่ยจะลองไปตามดูนะว่าแม่น้องเนี่ยไปทางไหนนะ ผมก็ไม่เคยเจอแม่ของน้องนะแต่ว่าเคยได้ยินเล็กเคยพูดอยู่ว่าเคยเจออยู่ครั้งสุดท้าย ที่ เล็กเนี่ยได้เอาไปส่งให้คนลับแลเนี่ยแม่ของน้องเนี่ยได้ไปขอร้องเล็กเหมือนกันนะแต่ว่าเล็กเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยได้นะ ก็มันเป็นผมก็เข้าใจเล็กนะเพราะว่ามันก็กดดันทั้งสองฝ่ายนะ เพราะเล็กเนี่ยก็ตั้งใจจะจับไปคนลับแลนะเพราะพ่อมันเนี่ยทำร้ายคนลับแลเยอะมาก แล้วก็ทีนี้ก็เลยแบบไม่อยากจะปล่อยนะก็ขอให้มันรับกรรมก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อันนี้ก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับผมเนี่ย จะ ขอตัวเดินทางขึ้นไปต่อนะแต่ผมเนี่ยตั้งใจจะ เดินขึ้นไปดูกันว่าไอ้สมิงตัวนั้นนะมันอยู่หรือเปล่านะพี่ FC นะ โอเค แต่พี่เนี่ยเดินทางกลับแล้วนะได้ยินไหม เดี๋ยวน้องเนี่ยกินน้ำส้มดีไวมากเลยนะ เดี๋ยวพี่เอาน้ำส้มขึ้นมาให้ใหม่แล้วขนมได้ยินป่ะ อย่าดื้อนะอยู่นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัวเดินทางไปต่อนะพี่ FC นะ ผมน่าจะตีรถเดินกลับไปทางนู้นเลย รถอยู่ด้านนู้นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมค่อยขึ้นมาอีกทีนึง พี่ไปแล้วนะได้ยินป่ะ น้องเนี่ยผิวพรรณก็ดีนะ เหมือนไอ้หมอผีตอนนั้นเลยนะมันก็ผิวพรรณก็ดีนะ เหมือนกับพ่อมันแม่มันก็ขาวมากเลยนะที่ผมไปดูใน กล้องในคลิปเล็กอะ โอ้น่าลูกแบบน่าสงสารมากเลย ถ้าอยู่ในแบบหมู่เมืองในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหแบบผิวพรรณดีมาก โอเคไป เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางต่อนะพี่ FC นะ โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ผมเนี่ยได้มาถึงที่จุดที่ผมเนี่ยได้เจอกับไอ้สมิงตัวนั้นเนี่ยมันได้ประกบดานนะ อยู่ตรงด้านล่างนี่เองนะพี่ FC นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินลงไปดูนะเหมือนว่าผมเดินขึ้นมาเมื่อกี้เหมือนจะเจอ เหมือนได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินเข้าลงไปดูนะ ผมจะขอเข้าไปแอบตรงด้านนู้นนะผมขออ้อมไปดีกว่า ผมกลัวเนี่ยมันจะอยู่ตรงใต้ซอกนี้นะ โอเคไปเดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะ เหมือนว่าไม่มีใครอยู่นะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยมันจะได้ยินเสียงนะ เนี่ย ที่ผมเนี่ยมาเจอมันนอนเนี่ยอยู่เนี่ยมันแอบตรงนี้เลยนะ ที่ผมเนี่ยได้มา สะกดรอยตามมันเนี่ย น่าจะอยู่ตรงใต้ร่องนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยหายไปไหนนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมจะยังจะได้ยินเสียงอยู่เลยนะ เหมือนได้ยินเสียงมันมีคนทำอะไรดังคอกแคกคอกแคกแถวนี้ ผมคิดน่าจะอยู่นะ ผมเนี่ยก็เตรียมมีดออกมาอย่างดีเลย คิดว่าจะบวกมันเลยนะตรงนี้เลยนะ เพราะว่าผมนี่ก็แค้นมันอยู่นะ คิดแล้วเนี่ยเสียดายมากเลย ผมก็หยิบระเบิดปิงปองขึ้นมาอย่างดี เตรียมมีดขึ้นมาอย่างดีเลย แต่ดันไม่เจอตัวมันนี่ เมื่อกี้ผมว่าจะได้ยินเสียงนะ เหมือนพี่ๆ FC ได้ยินเปล่าไม่รู้ตอนผมเดินลงมาเนี่ย ว่าผมเนี่ยกดถ่ายไม่ทัน แต่ว่าตอนเมื่อกี้ผมเดินลงมาเนี่ยเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ตรงนี้นะ พอผมถือกล้องขึ้นมาก็หายไปเลย เสียงไปทางไหนไม่รู้นะ ต้องรอดูรอบๆนะเผื่อแบบผมเมื่อกี้นะผมอ้อมลงไปทางนู้นนะ เลยไม่ได้มอง ดูดิผมต้องมุดโอ้โห กว่าเดินขึ้นมาถึงไม่รู้มันหายไปไหน ไปทางนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรวะ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ เหมือนคนวิ่งตรงกอหญ้าแถวด้านนู้นนะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับเลยดีกว่า กลัวมันมาตอนที่ผมเผลอนะ โอเค ผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะพี่ๆ นะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะพี่ๆ นะ โอเค